สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่องซูมิโกะกุราชิกันนะครับ หนังว่าด้วยเรื่องวุ่นๆของเหล่าวัยรุ่นมุมห้องที่มักจะใช้ชีวิตติดมุมอยู่ที่ไหนสักแห่งเหมือนกับเจ้าหมีขาวตัวนี้ที่ได้หลีกหนีจากความหนาวเหน็บของขั้วโลกเหนือมานั่งซุกตัวจิบชาอุ่นๆอยู่ที่มุมห้องพร้อมกับผ้าห่มคู่ใจของเธอต่อมาก็เจ้าแมวสุดขี้อายที่มักจะแอบมาตะกุยเล็บของตัวเองอยู่ที่มุมห้องโดยมีเจ้าต้นหญ้าคอยอยู่เคียงข้างเพื่อพูดให้กำลังใจอยู่เสมอตามมาด้วยเจ้าหมูชุบแป้งทอดริมจานซึ่งด้วยความที่เจ้าหมูทอดริมจานนั้นมันทำมาจากแป้งกับไขมันซะเป็นส่วนใหญ่และมีเนื้อสัตว์อยู่แค่เพียงกระจึงเดียวเท่านั้นมันจึงทำให้เขามักจะถูกเหลือทิ้งไว้ในจานอยู่เสมอเหมือนเหมือนกับเจ้าหางกุ้งทอดและเหล่ากวนไข่มุกก้นแก้วตัวน้อยโดยพวกเขาได้แต่เฝ้าใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งพวกเขาอยากที่จะถูกใครสักคนกินอย่างเอร็ดอร่อยต่อมาก็เจ้าเพนกวินที่ยังคงค้นหาตัวเองไม่เจอและได้แต่นึกสงสัยไม่มั่นใจว่าตัวเองใช่เพนกวินจริงๆหรือเปล่าซึ่งแตกต่างจากเจ้ากิ้งก่าที่ถึงแม้ว่าเธอจะรู้ตัวดีว่าตัวเองคือไดโนเสาร์แต่เธอกลับเลือกที่จะเก็บงำความลับนี้เอาไว้โดยไม่บอกให้ใครรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงและสถานที่สุดโปรดที่เหล่ากวนเพื่อนมุมห้องมักจะมารวมตัวกันอยู่เสมอก็คือคาเฟ่ติดมุมคาเฟ่สุดสงบที่ทุกคนจะสามารถมารวมตัวอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขกระทั่งในวันหนึ่งขณะที่เจ้าผีกำลังทำความสะอาดคาเฟ่เหมือนอย่างเช่นเคยอยู่นั้นเขาก็ได้เผอิญไปพบเข้ากับทางเข้าลับที่เชื่อมลงไปยังห้องใต้ดินอันชวนขนหัวลุกซึ่งภายในห้องใต้ดินแห่งนั้นนั่นเองเจ้าผีเขาก็ได้ไปพบเข้ากับหนังสือนิทานเล่มหนึ่งที่ส่องสว่างเจิดจ้าราวกับกำลังเชื้อเชิญให้เจ้าผีเปิดมันออกก่อนที่มันนั้นจะได้มีเงาปริศนาของสัตว์ร้ายปรากฏออกมาเขมือบเจ้าผีเข้าไปซึ่งเสียงอึกทึกที่เกิดขึ้นนั้นมันก็ทำให้เหล่ากวนเพื่อนมุมห้องได้พากันลงไปสำรวจยังห้องลับใต้ดินเพื่อดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นข้างล่างนี้กันแน่แต่ทว่าในขณะที่เหล่ากวนเพื่อนมุมห้องกำลังค้นดูอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยอยู่นั้นจู่ๆเรื่องไม่คาดฝันมันก็ได้เกิดขึ้นเมื่อเจ้าปีศาจยักษ์ที่สิงสถิตอยู่ในหนังสือนิทานเล่มนั้นมันได้โผล่ออกมาดูดกลืนเหล่ากวนเพื่อนมุมห้องเข้าไปในหนังสือนิทานพร้อมกันทั้งหมดจนกระทั่งมารู้ตัวอีกทีเหล่ากวนเพื่อนมุมห้องพวกเขาก็ได้กลายไปเป็นตัวละครในนิทานเรื่องโมโมทาโร่ไปเสียแล้วซึ่งในขณะที่เหล่ากวนเพื่อนมุมห้องพวกเขากำลังงงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นั้นจู่ๆพวกเขาก็ได้ไปพบเข้ากับลูกท้อยักษ์ลูกหนึ่งซึ่งพอเมื่อพวกเขาได้ลองผ่าเจ้าลูกท้อนั้นดูพวกเขาก็ได้พบเข้ากับเจ้าแมวที่ได้รับบทเป็นโมโมทาโร่เด็กชายผู้กล้าหาญที่ถูกโชคชะตาลิขิตให้ต้องออกเดินทางไปปราบเจ้ายักษ์ใจร้ายเพื่อนำพาความสงบสุขกลับคืนมาสู่หมู่บ้านของตนแต่ทว่าในขณะที่เจ้าแมวและเหล่าผองเพื่อนกำลังจะออกเดินทางเพื่อไปปราบเจ้ายักษ์ใจร้ายอยู่นั้นจู่ๆมันก็ได้มีเจ้าลูกเจี๊ยบตัวหนึ่งที่ไม่มีอยู่ในเนื้อเรื่องของโมโมทาโร่โผล่ออกมาซึ่งพอเมื่อเหล่ากวนเพื่อนติดมุมพวกเขาได้ลองไปพูดคุยถามไถ่กับเจ้าลูกเจี๊ยบมันก็ทำให้พวกเขาได้รู้ว่าเจ้าลูกเจี๊ยบตัวนี้เขากำลังหลงทางและตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเขาต้องใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวมาโดยตลอดซึ่งทันทีที่เจ้าเพนกวินเขารู้แบบนั้นเข้าเขาก็ได้ตีต่างเอาเองว่าเจ้าลูกเจี๊ยบหลงทางตัวนี้ก็เป็นเหมือนกับเขาที่กำลังค้นหาตัวเองซึ่งนั่นมันทำให้เจ้าเพนกวินดีใจเป็นอย่างมากที่ในที่สุดเขาก็ได้เจอเพื่อนที่เหมือนกันกับเขาและด้วยความถูกตาต้องใจตั้งแต่แรกพบเจ้าเพนกวินเขาจึงได้เสนอตัวอาสาจะหาหนทางในการพาเจ้าลูกเจี๊ยบกลับบ้านแต่ทว่าก็น่าเสียดายที่เจ้าเพนกวินเองเขาก็ไม่รู้ว่าบ้านของเจ้าลูกเจี๊ยบอยู่ที่ไหนในโลกนิทานอันแสนกว้างใหญ่แห่งนี้ กระทั่งในขณะที่ทุกคนกำลังระดมหัวช่วยกันคิดหาหนทางช่วยเจ้าลูกเจี๊ยบกันอยู่นั้นจู่ๆเหล่ากวนไข่มุกจอมซนพวกเขาก็ดันมือไวไปแตะโดนกลไกในหนังสือนิทานเข้าจนมันได้ทำให้เหล่ากวนเพื่อนมุมห้องพลัดหลงเข้าไปสู่นิทานเรื่องใหม่และกระจัดกระจายแยกหายกันไปคนละทิศละทางซึ่งในครั้งนี้เจ้าหมีขาวเธอต้องมารับบทเป็นเด็กสาวตัวน้อยที่ต้องมาขายไม้ขีดท่ามกลางความหนาวเหน็บโดยมีเจ้าลูกเจี๊ยบติดสอยห้อยตามมาด้วยส่วนทางด้านของเจ้ากิ้งก่าเธอก็ได้หลุดเข้ามาอยู่ในโลกนิทานเรื่องเจ้าหญิงเงือกน้อยและได้รับบทเป็นนางเงือกผู้ที่ใฝ่ฝันอยากที่จะได้เห็นว่าโลกเหนือพื้นสมุทรนั้นมันเป็นเช่นไรซึ่งด้วยความอยากรู้อยากเห็นนั่นเองมันก็ทำให้เจ้ากิ้งก่าได้ไปพบเข้ากับเจ้าหอยทากปลอมที่มารับบทเป็นเจ้าชายผู้สูงศักดิ์แห่งโลกเหนือท้องสมุทรและก็ดูเหมือนว่าเจ้าหอยทากปลอมเขาจะชอบบทบาทนี้ของตัวเองเอามากๆซึ่งแตกต่างจากเจ้าแพนกวินที่กลัวความสูงแต่ต้องมารับบทเป็นอาลาดินในโลกอาหรับราตรีกับเจ้าหมูทอดที่กลายไปเป็นหนูน้อยหมวกแดงที่ต้องคอยมาหวาดระแวงกับบรรยากาศอันไม่ชอบมาพากลที่อยู่รอบตัวซึ่งเพื่อเป็นการจัดการกับเรื่องวุ่นๆทั้งหมดที่กำลังเกิดขึ้นทางด้านของเจ้าหมีขาวกับเจ้าลูกเจี๊ยบพวกเขาจึงได้นำเอาลากเลื่อนที่หามาได้มาใช้เป็นพาหนะในการบินขึ้นไปยังดวงจันทร์อันเป็นประตูเชื่อมโยงไปยังนิทานเรื่องอื่นๆซึ่งนั่นมันก็ได้นำพาให้พวกเขาทั้งสองได้มาพบกับเจ้ากิ้งก่าและเจ้าหอยทากปลอมที่อยู่ในโลกนิทานเจ้าหญิงเงือกน้อยแต่ทว่าในขณะที่ทุกคนไม่ทันได้ระวังตัวกันอยู่นั้นเจ้าลูกเจี๊ยบเขาก็ดันมาซวยถูกพวกปูจับตัวไปและโผล่ออกมาอยู่ในโลกนิทานอาหรับราตรีที่เจ้าแพนกวินอยู่ตัดสลับมาที่ทางด้านของเจ้าหมูทอดกับเจ้าหางกุ้งเมื่อเรื่องราวของหนูน้อยหมวกแดงดำเนินมาจนถึงจุดไคลแม็กซ์เจ้าหมาป่าหิวโซที่ปลอมตัวเป็นคุณยายมันก็ได้เผยท่าแท้อันแสนน่ากลัวของตัวเองออกมาและพร้อมที่จะขย้ำจับเจ้าหมูทอดกับเจ้าหางกุ้งกินจนไม่เหลือซากแต่ทว่าเจ้าหมูทอดกับเจ้าหางกุ้งพวกเขากลับไม่ได้หวาดกลัวเจ้าหมาป่าเลยแม้แต่น้อยเพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพวกเขาทั้งสองได้แต่เฝ้าใฝ่ฝันมาโดยตลอดว่าจะมีใครสักคนจับพวกเขากินอย่างเอร็ดอร่อยซึ่งนั่นมันก็ทำให้สถานการณ์กลับตาลปัตรจนเจ้าหมาป่าที่ตกใจต่อท่าทีอันตื่นเต้นของเจ้าหมูทอดและเจ้าหางกุ้งต้องเป็นฝ่ายวิ่งหนีเตลิดหนีหางจุกตูดไปซะเองกระทั่งในขณะที่เจ้าหมูทอดกับเจ้าหางกุ้งพวกเขากำลังผิดหวังที่ไม่ถูกจับกินอยู่นั้นพวกเขาทั้งสองก็ดันเผอิญไปนั่งทับประตูลับอย่างไม่ได้ตั้งใจจนมันได้นำพาให้พวกเขาทั้งสองเข้ามาสู่โลกนิทานอาหรับราตรีและพบเข้ากับเจ้าแพนกวินกับเจ้าลูกเจี๊ยบที่อยู่ในโลกนิทานแห่งนั้นแต่ทว่าด้วยความที่เจ้าหมูทอดกับเจ้าหางกุ้งพวกเขาโผล่มาอย่างกระทันหันมันจึงทำให้เจ้าพรหมวิเศษตกใจเป็นอย่างมากจนมันได้พาพวกเขาทั้งหมดเข้าไปยังประตูลับที่ทะลุเข้ามาสู่โลกนิทานเจ้าหญิงเงือกน้อยที่เจ้าหมีขาวกับเจ้ากิ้งก่าอยู่ซึ่งในเวลาเดียวกันนั่นเองทางด้านของเจ้าแมวที่รับบทเป็นโมโมทาโร่เขาก็ได้เดินทางมาถึงยังเกาะลับอันเป็นที่อยู่อาศัยของเจ้ายักษ์ใจร้ายซึ่งทันทีที่พวกเขาทั้งสองได้มาเผชิญหน้ากันเจ้าแมวเขาก็ได้มอบดังโง่ให้เจ้ายักษ์กินซึ่งนั่นมันก็ทำให้เจ้ายักษ์ติดใจในรสชาติอันแสนอร่อยของดังโง่เป็นอย่างมากและเอาแต่วิ่งไล่กวดเจ้าแมวเพื่ออยากจะขอกินอีกจนเจ้าแมวเกิดเข้าใจผิดคิดว่าเจ้ายักษ์จะเข้ามาทำร้ายเจ้าแมวเขาเลยได้พยายามที่จะขุดดินหนีจากเจ้ายักษ์จนเขาได้โผล่ออกมาเจอกับทุกคนที่อยู่ในนิทานเจ้าหญิงเงือกน้อยกระทั่งตกดึกในคืนเดียวกันนั่นเองขณะที่เหล่ากวนเพื่อนมุมห้องพวกเขากำลังนอนหลับกันอย่างสบายอารมณ์อยู่นั้นทางด้านของเจ้าแพนกวินที่สังเกตเห็นเจ้าลูกเจี๊ยบที่เอาแต่นั่งเหม่ออยู่คนเดียวเขาก็ได้เข้าไปพูดปลอบใจเจ้าลูกเจี๊ยบพร้อมกับได้ให้สัญญากับเจ้าลูกเจี๊ยบเอาไว้ว่าพวกเขาทุกคนจะช่วยกันตามหาบ้านของเจ้าลูกเจี๊ยบให้เจอให้ได้ หลังจากนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้นแม้ว่าเหล่ากวนเพื่อนมุมห้องพวกเขาจะได้พยายามเดินทางไปตามนิทานเรื่องต่างๆแต่พวกเขากลับไม่พบเบาะแสอะไรเกี่ยวกับบ้านหรือพรรคพวกของเจ้าลูกเจี๊ยบเลยแม้แต่น้อยซึ่งนั่นมันทำให้เจ้าลูกเจี๊ยบเขารู้สึกเศร้าใจเป็นอย่างมากที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ไม่มีสถานที่สำหรับเขาจนมันได้ทำให้เจ้าลูกเจี๊ยบที่หมดหวังตัดสินใจที่จะจบชีวิตของตัวเองด้วยการดำดิ่งลงไปยังบึงน้ำอย่างสิ้นหวังซึ่งพอเมื่อเหล่ากวนเพื่อนมุมห้องพวกเขาได้ดำน้ำตามเจ้าลูกเจี๊ยบลงไปพวกเขาก็ได้โผล่ออกมาอยู่ในห้องปริศนาแห่งหนึ่งที่มีแค่เพียงความว่างเปล่าไร้ซึ่งสิ่งใดซึ่งณที่แห่งนั้นความจริงมันก็ได้ปรากฏว่าแท้จริงแล้วเจ้าลูกเจี๊ยบนั้นเขาเป็นแค่เพียงตัวการ์ตูนที่ถูกใครสักคนวาดเล่นทิ้งไว้อยู่ในหน้ากระดาษเปล่าของหนังสือนิทานเล่มนี้เท่านั้นซึ่งนั่นมันจึงเป็นเหตุว่าทำไมเจ้าลูกเจี๊ยบเขาถึงต้องอยู่ตัวคนเดียวอย่างโดดเดี่ยวมาโดยตลอดกระทั่งพอเมื่อเจ้าลูกเจี๊ยบเขาทนอยู่กับความเดียวดายไม่ไหวอีกต่อไปเขาก็ตัดสินใจที่จะเริ่มออกเดินทางไปตามนิทานเรื่องต่างๆเพื่อค้นหาพรรคพวกและบ้านที่เขาจะสามารถพักพิงได้อย่างสบายใจซึ่งทันทีที่เหล่ากวนเพื่อนติดมุมพวกเขารู้แบบนั้นเข้าเพื่อเป็นการปัดเป่าความเหงาที่เจ้าลูกเจี๊ยบต้องเผชิญมาอย่างยาวนานพวกเขาจึงได้ชวนเจ้าลูกเจี๊ยบมาอาศัยอยู่ร่วมกันกับพวกเขาและกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของเหล่ากวนเพื่อนติดมุมแต่ทว่าในขณะที่ทุกคนกำลังปลาบปลื้มใจกับสมาชิกใหม่อยู่นั้นจู่ๆประตูมิติที่ใช้กลับสู่โลกความจริงมันก็ได้ปรากฏออกมาซึ่งเพื่อเป็นการปีนขึ้นไปยังประตูมิติที่อยู่สูงลิบเจ้าแมวเขาจึงได้ข่วนหน้ากระดาษเพื่อนำเอาเศษชิ้นส่วนของสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่อยู่ในนิทานเรื่องอื่นๆมาต่อเข้าด้วยกันและสร้างเป็นหอคอยที่พวกเขาจะใช้ปีนขึ้นไปยังประตูมิติเพื่อกลับสู่โลกที่พวกเขาจากมาแต่ทว่าพอถึงคิวของเจ้าลูกเจี๊ยบเขากลับเดินข้ามผ่านเข้าไปในประตูมิติไม่ได้ซะอย่างนั้นเพราะด้วยความที่เจ้าลูกเจี๊ยบเขาเป็นแค่เพียงตัวการ์ตูนที่ถูกวาดขึ้นมาจากจินตนาการมันจึงทำให้เขาไม่มีตัวตนอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงและไม่สามารถออกไปจากโลกนิทานแห่งนี้ได้ซึ่งนั่นมันจึงทำให้เจ้าลูกเจี๊ยบเขาทำได้แค่เพียงโบกมือลาเหล่ากวนเพื่อนมุมห้องที่กำลังค่อยๆพากันทยอยออกจากโลกนิทานไปทีละคนสองคนซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นมันก็ทำให้เหล่ากวนเพื่อนมุมห้องรู้สึกเศร้าใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะกับเจ้าเพนกวินที่สนิทสนมกับเจ้าลูกเจี๊ยบมากที่สุด หลังจากนั้นหลายวันผ่านไปเหล่ากวนเพื่อนมุมห้องพวกเขาก็ได้ช่วยกันรังสรรค์นิทานบทใหม่ที่เจ้าลูกเจี๊ยบเขาได้อาศัยอยู่กับเหล่าผองเพื่อนและบ้านอันแสนสุขอย่างที่เขาเฝ้าทวินหามาโดยตลอดและหนังเรื่องซูมิโกะคุราชิก็จบลงแต่เพียงเท่านี้สุดท้ายนี้หากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนผมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหรือเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยและขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ